สวัสดีครับ PrePlay นะครับผม PrePlay จะมาสรุปกับสเปคเจ้าตัว infinix Zero 30 5G ครับ กับราคาคาดการณ์ที่เปิดที่ไทยนะครับผม บอกเลยว่าตัวนี้ขายไทยแน่นอน 100%ครับ ราคาประมาณนะครับที่คาดการณ์นะ 13,900 บาทครับ คาดการณ์นะครับผมกับตัวนี้บอกเลยว่าสเปคราคากลาง กล้องหน้า 4K กล้องหลัง 4K สุดยอดมากครับในการใช้งานตัวนี้ครับ ความบางครับ 7.9 มิลลิเมตรครับ น้ำหนักตัวเครื่องคือ 185 กรัม กำลังพอดีมากในการจับกับตัวเครื่อง ดีไซน์โคตรสวยครับ ดีไซน์คือมันสวยจริง อันนี้ไม่อวยครับ ก็คือเห็นการ preview ตัวดีไซน์มันสวยงามมากกับตัวนี้ครับ เป็นมือถือสเปคหน้าจอเป็นหน้าจอ AMOLED ผม 6.78 นิ้ว refresh ผม 144 เฮิรตซ์สุดยอดมาก แล้วก็ความสู้แสงครับ 950 นิน ถือว่าโอเคมากครับ กับหน้าจอ AMOLED แล้วก็สู้แสง 950 นิน ถือว่า body ในการออกแบบหน้าจอมันเป็นแบบโค้งมนด้วยนะ สุดยอดมากกับการออกแบบครับ ตัว CPU ครับ เล่นเกมตัวนี้คือหายห่วงครับ ใช้ตัว MediaTek Dimensity 8020 จัดเต็มจริงครับ กับ GPU ตัวนี้ Mali G7 หายห่วงครับ พีคาดการณ์ว่าแรมนะผมอาจ 12 จิก แล้วก็ROM 256 ในการใช้งานตัวนี้ Android เวอร์ชัน13 ครับผมในการใช้งานตัวนี้รองรับขึ้น 5G สุดยอดมากครับ มาดูเรื่องกล้องครับ กล้องหลักนะครับผมอยู่ที่ 108 ล้าน ค่า f ดีมาก 1.7 แล้วก็มี ultra wide ครับผม 12 ล้าน มุมกว้างคือ 120 ล้านครับ แล้วก็ตัวที่ 2 คือการถ่ายเลนส์ macro 4K 60 เฟรมวิดีโอคือสุดยอดมาก แล้วก็มี LED ไฟแฟลชเรียบร้อยให้เราครับ โห คือถ่ายได้ 4K เลย กล้องหน้าครับ ตัวนี้เทพมากในราคาตลาดกลางครับ สุดยอดมาก กล้องหน้าครับผม 50 ล้าน ถ่ายวิดีโอ 4K ได้สบายครับในการใช้งานตัวนี้แล้วก็มีไฟแฟลช LED นะครับผมในการใช้งานบริเวณหน้าจอด้วย กล้องหน้ากล้องหลัง มีไฟแฟลช LED ด้วย ถือสุดยอดมากในการใช้งานตัวนี้บอกเลยว่าเหลือๆครับ กล้องสุดยอดมาก กล้องหน้ากล้องหลัง 4K ได้ สุดยอดมากครับ แล้วก็มีสแกนใบหน้าแบบ 2D ครับ แล้วก็ระบบผมสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอสุดยอดมากครับ รองรับ 2 ซิมนะเหมือนเดิมครับผมในการใช้งานแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ fast charge 68 วัตต์ เคยไหมครับก็คือ 0 ถึง 80%ภายใน 30 นาที โหมันสุดยอดมากอะตัวนี้บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปๆก็ได้ผมในการใช้งานกับ rate ราคากลางถือว่าสุดยอด หน้าจอนี่กินขาดครับ หน้าจอ AMOLED ครับ มันสุดยอดมากครับกับ refresh 144 Hz ผมบอกเลยว่า Infinix ทำหน้าจอ refresh คือดีมาก การ touch การกดคือดีมาก การสัมผัสอยู่ที่ 360 Hz ถือว่ารวดเร็วมากครับในการใช้งานตัวนี้หายห่วงครับ แล้วก็จุดเด่นครับ กล้องนะครับผมถ่ายได้สูงสุดกล้องหลังคือ 108 ล้าน คมชัดคมกริบแน่นอนครับ มี OIS นะผมเวลาถ่ายวิดีโอกันสั่นที่ตรงฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับ เลนส์มุมกว้าง 120 องศา ถือว่าสุดยอดมาก ผมชอบมากอะถ่ายวิดีโอมี OIS ในตัวเลนส์อะมันคือที่สุดยอดมากครับผมในการใช้งานตัวนี้ ถือว่าเหลือๆมากเลยครับผมในการใช้งาน แล้วก็ผมกล้องหน้า พี่ชอบแบบกล้องหน้าใช้ตัว 50 ล้านเป็นเลนส์จากตัวซัมซุงนะครับผม ในการถ่ายวิดีโอถ่ายได้ 4K 60 เฟรม โห ถ่ายวิดีโอได้ 4K 60 เฟรมนะครับ สุดยอดมาก เป็นตัวราคาตลาดกลางแล้วกันครับ ที่ถ่ายวิดีโอได้ขนาดนี้ โห มันสุดยอดจริงในการใช้งาน แล้วก็ CPU ครับ เล่น ROV พีเคยใช้ตัว 8020 มาแล้ว ในการเล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วงครับ ROV กับ Genshin Impact PUBG White ปรับได้สูงสุดโคตรสบาย แล้วก็จัดการความร้อนดีมากกับ CPU ตัวนี้ พีทดสอบผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมากกับ CPU ตัวนี้ไม่อวยนะครับ พูดตรงๆเลยว่า CPU ตัวนี้คือมันสุดยอดมาก มีก็3สีเนาะพูดสีแบบบ้านๆนะครับ มีสีออกสีทองทองสีเขียวๆ แล้วก็สีม่วงๆขาวๆครับ ถือว่า 3 สีนี้ก็สวยงามแต่ไม่รู้ว่าที่ไทยจะมีสีอะไรบ้างผมว่าจำหน่ายก็รออีกติดตามในการเปิดตัวย้ำอีกทีว่าขายที่ไทยอย่างเป็นทางการแน่นอน 100%ครับ ใครที่รอตัวนี้อยู่บอกเลยว่ามันสวยโคตรๆนี่ครับ คาดการราคาก็ 13,990 บาท อาจจะมีของแถมหรือว่าโปรโมชั่นเพื่อนๆก็ลองไปกดดูครับวันที่ 9 เดือน 9 อาจจะมีนะ อันนี้พีก็ไม่รู้ว่าเปิดตัวที่เวลาเท่าไหร่นะครับ พีอาจจะไม่ได้รู้เนาะ แต่แน่นอนครับ เลยบอกตัวนี้ครับ พีคาดการณ์ว่าอาจจะแรม 12 แล้วก็รอม 256 อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่บอกเลยว่าสเปคตัวนี้คือจัดเต็มแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ